สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีธนูนะคะ มาแล้วนะคะ คลิปประจำวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาดูดวงไพ่ยิปซีให้คนลัคนาธนูนะคะ ใครไม่ทราบลัคนาก็อนุโลมดูแบบราศีได้นะคะทุกคน ก็จะเน้นดูลัคนาเป็นหลักเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปหยิบไพ่คนธนูก่อนนะคะว่าคนธนูในช่วงวันที่ สิบห้า พฤศจิกาถึงวันที่ สิบห้า ธันวาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขออนุญาตหยิบไพ่มาสิบใบสำหรับคนธนูนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบจ้า คนลัคนาธนูนะจ๊ะโอเคนะคะ เรามาดูค่ะ คนธนูเป็นยังไงบ้าง จะบอกว่าคนธนูเป็น คือถ้าตามดวงดาวเนาะ ค่อนข้างหนักอยู่นะคะ แล้วก็ดาวช่วงนี้เดินวิปริตเยอะนะคะ เออ หลายๆคนจะต้องตั้งรับนะ คนธนูเนี่ยต้องตั้งรับนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูไพ่ก่อนนะ ว่าเป็นยังไงนะคะ คลิปนี้แม่หมออาจจะแบบทำคลิปแบบเรียวๆเลยนะทุกคน บางทีไม่ได้ตัดต่ออะไรมากนะคะ เออ เดี๋ยว YouTube จะจะแบนนะจ๊ะทุกคน เออ ก่อนหน้านั้นก็แบบว่าอาจจะมีตัดต่อบ้างนะคะ ลบเสียงรบกวนออกบ้างนะคะทุกคน แต่ตอนนี้ก็คือแบบ เออ เรียวๆกันไปเลยนะจ๊ะ โอเค ไพ่ใบแรกนะจ๊ะ คนธนู คุณได้ไพ่เจ็ดไม้เท้านะ เจ็ดไม้เท้าช่วงนี้คุณจะต้องเข้าไปจัดการปัญหาอะไรต่างๆด้วยตัวเองนะคะ จะต้องเข้าไปจัดการปัญหาอะไรต่างๆด้วยตัวเอง มีเกณฑ์ว่าใครที่สมัครงานต้อง อ่า เรียกว่ารีบไปสมัครงานไปหางานด้วยนะนะคะ ในช่วงนี้มีเกณฑ์ไปหางานสมัครงานด้วยนะจ๊ะ ทำอะไรต้องใช้ความพยายามของตัวเอง ความสามารถของตัวเอง ใช้กำลังของตัวเองนะคะ ในช่วงนี้นะคะ อ่า ก็อาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยบ้างอะไรบ้างนะคะ ไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะ ไพ่แปดเหรียญขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ของเรื่องของการเงินนะคะ มีเกณฑ์ว่าทำอะไรในช่วงนี้นะคะ ก็มีความสำเร็จใกล้เข้ามาแล้วแหละนะคะ แล้วก็จะต้องได้ปรับตัวกับเรื่องบางอย่างด้วยนะคะ ทุกคนนะจ๊ะ ตำแหน่งความคิดผู้หลักผู้ใหญ่เป็นไพ่ The World นะคะไพ่ The World นี่ก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะ ช่วงนี้นะคะ คนลัคนาราศีธนูอาจจะอยากเรียกว่าใช้ชีวิตแบบ ไม่ต้องมีพันธะผูกพัน อิสระเสรี หรืออยากจะไปต่างประเทศก็ได้นะสำหรับคนธนูนะคะ ตำแหน่งของการงานนะคะ เรื่องของ คู่รักนะคะ ก็การงานนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ จะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับ การงานที่เรียกว่าอาจจะมันเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ด้วยนะ เรื่องของการงานคนธนูนะคะ จะมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ คือแบบ ช่วงนี้นะคะ การงานก็จะมีเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ เสียงแม่หมอก็แหบแหบทุกคน มารีบมาทำคลิปให้ตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะคะ เสียงจะแหบบ้างอะไรบ้างนะเนี่ย ก่อนหน้านั้นเวลาทำคลิปแล้วเสียงแหบเราก็จะแบบทำคลิปแล้วไปเพิ่มเสียงเอาใส่ทีหลังอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน YouTube เขาก็จะแบบว่าเออคลิปไม่เรียวอะไรประมาณเนี้ย ก็โดนแบบ YouTube เตือนมา เออ ก็หายไปพักหนึ่งแล้วก็กลับมาทำคลิปให้เหมือนเดิมอันนี้ก็เรียวๆเลยนะทุกคน บุตรบริวารช่วงนี้เขาจะมีเรื่องของการเดินทางบ่อยนะคะ ชีพจรลงเท้านะคะ ช่วงนี้นะคะ หรือว่าจะได้จะต้องทำความเข้าใจปรับจูนความเข้าใจกับลูกน้องบริวารของคุณด้วยในช่วงนี้นะสำหรับคนธนูนะคะ ไพ่อนาคตขึ้นเป็นไพ่ห้าถ้วยนะคะห้าถ้วยนี่ก็เป็นเรื่องของ มันจะเป็นเรื่องของความรู้สึก ท้อแท้ขาดกำลังใจ หรือมีความวิตกกังวลนะคะไพ่ห้าถ้วยนะคะ ก็ระมัดระวังเรื่องของความรู้สึกเราด้วยเหมือนกันนะนะคะ นี่ อุปสรรคปัญหาเนี่ย ไพ่คำแนะนำเป็นไพ่เก้าดาบ ใครที่มีเรื่องของความเครียดความวิตกกังวลนะจ๊ะ อย่านอนดึกนะคะไพ่เก้าดาบไพ่นอนดึกไพ่วิตกกังวล ไพ่มีความเครียดโทษตัวเองนะคะอย่าอย่าคิดอะไรในแง่ร้ายเยอะนะสำหรับคนธนูนะคะ เพื่อนฝูงคนรอบข้างช่วงนี้นะคะ นัดอะไรไม่ค่อยเป็นนัดนะผัดวันประกันพรุ่งนะจ๊ะผัดวันกับประกันพรุ่ง ช่วยเหลืออะไรแล้ว ผัดไปก่อนผัดไปก่อนแนวแนวนี้นะคะไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ หรือว่ามีความลังเลใจ ไม่ค่อยมีความชัดเจนเท่าไหร่ ถ้าเป็นคนใกล้ชิดนะคะ จิตใจความรู้สึกนะคะ อาจจะคิดถึงเรื่องของความสมบูรณ์ในชีวิตนะคะ การถูกเติมเต็มครอบครัวความรัก นะคะ ไพ่สรุปเป็นไพ่ Judgment นะคะ นี่ ไพ่ Judgment เขาก็บอกว่าคุณจะต้องแบบ เอ่อ อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ กับเรื่องเดิมๆ เรื่องเก่าๆก็ได้นะคะ หรือ อาจจะต้องให้อภัยกับบางสิ่งบางอย่าง หรือเดินออกมาจากบางสิ่งบางอย่างนะคะ คนธนูในช่วงวันที่ ตั้งแต่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ถึงวันที่ สิบห้า สิบห้า ธันวาคมนะคะ เป็นช่วงที่ยังอยู่ในช่วงของ อุปสรรคปัญหาอยู่นะคะ อุปสรรคปัญหาอยู่แต่ว่า มันก็ยังพอแก้ไขไปได้นะ เพราะว่า ถึงแม้จะขึ้นไพ่ดาบ แต่ขึ้นไพ่ดาบน้อยนะคะ ในรอบคำทำนายนี้นะคะ ก็เลยจะบอกว่ามันจะเป็นเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึกซะมากกว่าสำหรับคนลัคนาธนูนะคะ ตอนนี้ดาวศุกร์ ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีธนูนะ ดาวศุกร์ย้ายเข้าธนูก็เรียกว่าทับลัคนา ศุกร์เข้าธนูก็มันก็จะมีความสุขขึ้นแหละ แต่ว่า ศุกร์มาจากเจ้าเรือนในภพอริด้วย ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพเหมือนกันนะ สำหรับคนลัคนาธนูนะคะ เป็นเจ้าเรือนในภพลาภะก็จะมีโชคลาภเข้ามาเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของ อ่าการงานนะคะ การงานการเงินอ่ามีเข้ามาอยู่นะคะ เรื่องเก่าๆอ่ะ เงินเก่าๆเงินตกเบิกนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เหมือนกันนะคะ ใครที่หา แนวทางอะไรบางอย่างนะคะ อยากจะหลุดพ้น จากสถานการณ์บางอย่างนะคะ จะบอกว่ามัน มันยังไม่ผ่านสถานการณ์ที่มันแย่ๆนะ มันยังต้องใช้ ความอดทนกำลังใจฟันฝ่าอุปสรรคต่อไป เพราะว่า คนธนูจะเรียกว่าดีจริงๆอ่ะ จะต้องหลังวันหลังเดือน พฤษภาคมไปแล้วนะคะทุกคน เพราะว่า ดาวพฤหัสเนี่ยเขาจะย้ายราศีนะคะ แต่ว่าเขาจะเดินหน้าถอยหลัง เยอะนะคะ เดือนพฤษภาคมนู่นแหละนะคะ ประมาณ วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สี่ทุ่มห้าสิบ จะเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายราศีนะคะ ยกเข้าสู่ราศี มิถุนนะคะ ในช่วงนั้นดาวพฤหัสจะเล็งลัคนา สถานการณ์ที่ลำบากแย่ๆ จะดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความรักครอบครัวนะคะ หรือว่าเรื่องการงานของคนลัคนาราศีธนูนะคะ ปีหกแปดเนี่ยยังต้องระวังอยู่นะ เพราะว่าปีหกแปดดาวพฤหัสเดินหน้าถอยหลังอยู่นะคะ เออ ปีหน้าดาวเดินวิปริตเยอะนะคะทุกคน ดังนั้นต้องตั้งรับแล้วก็ วางแผนชีวิตให้ดีนะคะ แต่ว่าในรอบคำทำนายเนี่ยแม่หมอมองว่า จะเด่นในเรื่องของการงานนะคะ จะเด่นในเรื่องของการเงินนะคะ เพราะว่า อ่า ดาวโชคลาภนะคะ ดาวลาภะมาทับลัคนานะคะ การงานอาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยบ้างนะคะ ใครที่ตกงานว่างงานช่วงนี้นะคะ หางานก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะ แต่ขอให้ขยัน ขอให้ขยันตั้งใจ เดี๋ยวจะได้งานนะคะ แต่ว่าเรื่องของคำพูดคำจานะคะ คนธนู การสื่อสารต่างๆนะคะ จะต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เอกสารสัญญา คำพูด การสื่อสารต่างๆ ในช่วงนี้ให้ระมัดระวัง เพราะว่าดาวพุธ ยังจรอยู่ที่ภพวินาศนะคะ และจรอยู่นานด้วยนะ ไปจนถึงวันที่สองมกราเลยนะคะทุกคน สองมกราเลยสำหรับดาวพุธนะคะ อยู่ยาวอยู่นานดาวเดินวิปริตนะจ๊ะทุกคน ดังนั้นแล้วนะคะสำหรับดาวพุธแล้วนะคะ จะยกเข้าสู่ราศีธนูวันที่สองมกราคมหกแปดนะ ดังนั้นแล้วก็ระมัดระวังค่ะ จนกว่าจะถึงวันที่สองมกรานะจ๊ะ เรื่องของคำพูดคำจา เอกสารสัญญาต่างๆ ใครจะทำสัญญาเอกสารต่างๆในช่วงนี้รัดกุมให้มากๆนะจ๊ะ คนธนูเนาะ และก็ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ภพวินาศเรียบร้อยแล้วนะ ระวังสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ จะเจ็บป่วยไม่สบายด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่มีความลับในช่วงนี้ระวังจะถูกเปิดเผยนะจ๊ะ ภพวินาศเนี่ยนะคะ ใครมีความลับ ระวังจะถูกเปิดเผย เพราะว่าอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ภพวินาศจะไปให้แสงในภพวินาศไง ก็มีเกณฑ์ว่าใครที่มีความลับลับๆเนี่ย มีเกณฑ์จะถูกเปิดเผยนะคะ ไพ่จัดเมนต์ออกมาแล้วนะ เป็นไพ่สรุปอะมันเป็นไพ่ของการที่แบบว่า จะได้ตื่นรู้จากเรื่องบางอย่างด้วยสำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะ เออไพ่บอกแบบนี้นะคะ แต่ตามหน้าไพ่แม่หมอนะคะ จริงๆถ้า ถ้าดูตามหน้าไพ่แม่หมอมันมันมาเสียตรงไพ่ตรงนี้ ไพ่อนาคตอ่ะ มันอาจจะมีเรื่องทำให้คุณรู้สึก ลำบากใจ มีเรื่องทำให้คุณรู้สึกเสียใจท้อใจกับบางเรื่องนะนะคะ แต่ว่า ภาพรวมยังดีอยู่นะคะ ยังดีอยู่นะ ถึงแม้บางอย่างมันอาจจะคาดการณ์ไม่ได้ แต่ว่า ขอให้เราเข้มแข็งค่ะคนธนูนะคะ ก็จะผ่านไปได้นะคะ ใจเย็นๆ ใจร่มๆนะคะ แม่หมอว่า ตำแหน่งไพ่ของการงานแม่หมอก็มองว่ายังดีอยู่ เพียงแต่ว่ามันจะมาพร้อมกับผลประโยชน์เรื่องของการงานนะคะ เออ มันจะมาพร้อมผลผลประโยชน์ใครที่มาติดต่อประสานงานอะไรกับคุณในช่วงนี้ก็พิจารณาดีๆนะคะ บางทีเขาอาจจะมาแบบว่า อ่า มาพร้อมผลประโยชน์นะคะ แต่ว่าถ้าเราแบบ เรียกว่า แฟร์ๆกันเนาะนะคะ คุณมาพร้อมผลประโยชน์ เรามีอาจจะมีผลประโยชน์ให้กับเขา เขาถึงมาติดต่ออะไรประมาณเนี้ย แนวๆนั้นนะคะ ความรักก็เช่นกันนะ ความรักมันก็จะมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเช่นกันนะจ๊ะ เออ ก็ดูดีๆนะคะ จริงๆไพ่ตำแหน่งนี้ไพ่อัศวินถือเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะคะ เป็นไพ่ที่ดีนะ เพียงแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะมันเป็นไพ่การเงินไงนะคะ ดังนั้นคนธนูถ้าใครที่แบบ คนโสดเนาะ ถ้าไปเจอใครในช่วงนี้เนาะ ก็ ให้ดูนานๆแล้วกัน เพราะว่าดาวพันธุก็ยังตกภพตกภพอริอยู่นะคะ เรื่องของความรักก็ต้องดูดีๆด้วยนะคะ พันธุก็ยังอริ แล้วก็ ดาวปัตตานีก็เข้าอริค่ะ ในช่วงรอบคำทำนายเนี่ย เออดาวปัตตานีเข้าภพวินาศนะคะ ก็เรียกว่ายังต้องระวังหลายด้าน ถ้าเป็นมุมดาวนะคะ ยังต้องระวังหลายด้าน แต่ที่แน่ๆก็คือว่า ในรอบคำทำนายเนี่ยนะคะ มันจะมีเรื่องบางอย่างที่คุณจะได้ตื่นรู้ ได้รับรู้นะคะ ต่อไปเมื่อคุณรู้สิ่งนี้แล้ว คุณจะ move on ยังไง นั่นก็เป็นเรื่องอีกเรื่องนึงนะคะสำหรับคนธนูนะคะ แต่ตามดวงดาวแล้วคนธนูในช่วงรอบคำทำนายนี้เป็นช่วงที่ต้องระวังเยอะนะคะ ระวังเยอะเพราะอะไรหนึ่ง ดาวประจำตัวเข้าภพอริ อยู่กับดาวมฤตยู ให้ระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยนะคะสองดาวพันธุ ดาวบ้านรถที่ดินเข้าภพอริ อาจได้ซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะ ได้เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยนะคะสำหรับคนธนูนะคะสามจ้าสามก็คือดาวในภพสุภะดาวอาทิตย์เข้าสู่ภพวินาศระวังสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่และก็ความลับบางอย่างจะถูกเปิดเผยขึ้นในช่วงนี้นะคะสี่ดาวการงานเข้าภพวินาศนะจ๊ะ ให้ระวังปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการงานที่จะเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดนะคะ และก็การสื่อสารต่างๆ เครื่องมือสื่อสารต่างๆ จะมีความผิดพลาดได้นะคะ ดังนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของการเซ็นเอกสารสัญญา ระวังเรื่องของคำพูดต่างๆด้วยนะคะ รวมทั้งเรื่องของความรักด้วยนะ คนธนูว่าดาวปัตตนิก็เข้าสู่ภพวินาศเหมือนกันนะจ๊ะ ความรักเนี่ยนะคะ อืม มันอาจจะมีเรื่องที่แบบทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นตกใจได้ในช่วงนี้นะคะ หรือมีเรื่องลับๆเข้ามานะคะ แต่มันถึงเข้ามาแล้วเราก็จะรู้อยู่ดีนะ ถ้าเกิดว่าคนโสดไปพบไปเจอใครในช่วงนี้คบใครนะคะ เอ่อ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ถึงแม้สุขจะทับรักก็เถอะ สุขทับรักอาจจะมีความสุขขึ้น ข้อดีคือสุขทับรักมีความสุขขึ้นนะจ๊ะ แต่ว่าสุขมาจากเจ้าเรือนที่เสียด้วย ดังนั้นก็ยังต้องระวังอยู่นะคะ ถ้าใครไปเจออะไรในช่วงนี้นะคะ ก็คนที่เข้ามาเขาจะมาเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ด้วยเหมือนกันนะ แต่ไม่นานหรอกเดี๋ยวเราก็รู้ความจริงนะคะ ยังเป็นปีเรื่องของความรักถ้าเป็นคนโสด แนะนำว่า แนะนำว่าให้ชิวๆไปก่อนนะ ถ้าอยากจะเจอคู่แท้ให้รอหลังเดือนพฤษภาคมไปแล้วนะจ๊ะ ถึงจะดีนะคะสำหรับคนธนูนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นคนมีคู่มีแฟนจะต้องประคับประคองเรื่องของความรักความสัมพันธ์ดีๆนะคะ เรื่องของคนมีคู่มีแฟนเนาะ เพราะว่าจะมีปัญหาเรื่องของครอบครัวเยอะค่ะสำหรับคนธนูในปีนี้นะคะ ดาวพันธุ ตกภพ อริค่ะนะคะ ก็ยังต้องระมัดระวังนะคะ บางคนบางท่านนะคะ จะมีเรื่องของมือที่สามเข้ามาด้วยนะคะ ก็ให้หนักแน่นนิดนึงนะจ๊ะ ค่อยๆพูดคุยกันนะจ๊ะสำหรับคนธนูนะคะ ทายมานี่ มีเรื่องดีบ้างไหมแม่หมอ <laughs> มีอยู่นะคะหน้าไพ่อะ ไอเรื่องเก่าๆอะนะคะ ไอเรื่องเก่าๆที่คุณแบบว่ายังไม่ได้ เงินเก่าๆที่ยังไม่ได้อาจจะมีเกณฑ์ได้จ้ะนะคะ มันมีไพ่เงินประกบหน้าอยู่ทุกคนไม่ต้องซีเรียส ไพ่แปดเหรียญน่ะ ไพ่แปดเหรียญเขาก็มาบอกอยู่นะจ๊ะว่าบางอย่างที่คุณเพียรทำมาน่ะ มันใกล้จะสำเร็จลุล่วงแล้วนะคะ ทุกเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ แต่บรรยากาศต่างๆ มันก็ยังไม่โอเคเท่าไหร่นะคะ เรื่องของเงินเงินทองทองอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ยังก็ยังมีเข้ามาอยู่นะนะคะ แต่เรื่องของบุตรบริวารทำความเข้าใจกับลูกหลานนิดนึงนะคะ มันขึ้นเป็นไพ่ Temperance จ้านะจ๊ะ อาจจะพาลูกหลานไปเที่ยวก็ได้ในช่วงนี้นะคะ หรือว่าถ้ามีความขัดแย้งกับลูกน้องบริวารลูกหลานของคุณก็ ลองปรับทำความเข้าใจกันดูนะคะสำหรับคน ลัคนาธนูนะคะ ส่วนในเรื่องของ การงานช่วงนี้ก็กำลังมองหาช่องทางที่ดีนะคะ หรือว่ามีข่าวดีเรื่องผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะจ๊ะในช่วงนี้สำหรับคนธนู แต่ถ้าเป็นความรัก ก็ ระวังว่าคนที่เข้ามาเนี่ย เขาจะมาแบบมาแนวผลประโยชน์นะจ๊ะ ให้ดูดีๆ คนโสดนะจ๊ะ จะแนวแนวนั้นนะจ๊ะ เออ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จริงๆหน้าไพ่มัน มันไม่ได้ มีเรื่องอะไรที่มันรุนแรงมากนะคะ เพียงแต่ว่าที่ให้ระวังคือเรื่องของใครที่ไปทำอะไรไม่ดีไว้อะ ระวังมันจะถูกเปิดเผยจ้ะ ดาวอาทิตย์เข้าภพวินาศเนี่ยระวังความลับถูกเปิดเผยนะจ๊ะเนี่ยจัดเมนเป็นไพ่สรุปให้ด้วยนะจ๊ะ เป็นไพ่มาบอกเลยว่าเออกุมความลับอะไรไว้มีเกณฑ์เปิดเผยนะจ๊ะทำอะไรไม่ดีไว้มีเกณฑ์เปิดเผยนะคะ เออนะคะ ทุกคนจะได้รับรู้อะไรประมาณเนี้ย อืม อืม ก็เรียกว่า เป็นช่วงที่เราจะต้องใช้ความอดทนนะคะสำหรับคนธนูนะคะ อืม คนธนูช่วงนี้แบบ คิดถึงเรื่องของครอบครัว คิดถึงการเดินทางการใช้ชีวิตแบบ แบบหลุดพ้นพันธนาการบางอย่างหรือเปล่าเนี่ย มันขึ้นไพ่ The World นะคะ อืม มันเหมือนความรู้สึกอยากปลดปล่อยอยาก เป็นอิสระกับบางสิ่งบางอย่างนะคะอืมช่วงนี้ก็ยังมีความเครียดวิตกกังวลอยู่อย่านอนดึกนะจ๊ะเนี่ยไพ่ เก้าดาบเนี่ยเป็นไพ่ของการนอนดึกนะคะก็ระวังนิดนึงนะจ๊ะส่วนใครที่มีปัญหาหนี้สินนะจ๊ะก็ เรียกว่ามันจะมีช่องทางดีๆค่ะเข้ามาในเรื่องของการหารายได้ในช่วงนี้นะจ๊ะสำหรับคนธนูนะคะ แต่ว่าก็อย่าไปเผลอให้ใครแบบหลอกไปลงทุนอะไรในช่วงนี้นะช่วงนี้ต้องระวังมากๆเลยเรื่องเอกสารสัญญานะจ๊ะเออต้องระวังก่อนนะคะ รอจนกว่าดาวพุธ ดาวอาทิตย์ จะย้ายเข้าไปทับลัคนาคุณนะถึงจะมีเรื่องที่มันกระเถิบดีขึ้นนะคะน่าจะเป็นหลังมกราไปแล้ว นะคะ หลังมกราไปแล้วกลางมกราไปแล้วอะไรประมาณเนี้ย จะดีขึ้นสำหรับคนธนูนะจ๊ะ อาจจะแบบทำนายไม่ถูกใจหลายๆคนนะเพราะว่าแม่หมอทำนายตามทิศทางของดวงดาวแล้วก็ทำนายตามหน้าไพ่นะคะ แต่ว่าคนธนูคุณไม่ต้องห่วงปีหน้าคุณจะเป็นคนดวงดีอันดับสองรองจากมิถุนนะจ๊ะถ้าดูเรื่องของมุมดาวพฤหัสนะจ๊ะปีหน้า ไม่ต้องห่วงสำหรับคนธนูนะคะรอบคำทำนายนี้นะคะก็ครบถ้วนบริบูรณ์นะคะทุกคนนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะในช่วงนี้เดินทางไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะคนธนูนะคะคลิปนี้แม่หมอขอลาไปแล้วนะทุกคนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะเดี๋ยวจะทำคลิปให้เรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ก็แบบ ยูทูบ ยูทูบค่อนข้างมีปัญหานิดนึงนะทุกคนนะจ๊ะแต่พยายามมาทำคลิปให้นะคะทุกคน ช่วงนี้แม่หมอต้องขอลาไปแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ